สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ พศ 2565 นะคะ ดวงของชาววันจันทร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ ความรัก หรือสิ่งที่ไพ่ยิปซีอยากจะบอกกับชาววันจันทร์นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะคำพยากรณ์ดวงรายเดือนเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์มีค่าวิชาชีพนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาดูนะคะ ชาววันจันทร์นะคะ จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ ชาววันจันทร์6เหรียญเลยนะ 6เหรียญเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความใจดีใจบุญใจบุญสุนทานชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เป็นห่วงเป็นใยคนรอบข้างนะคะ 6เหรียญนะคะนะเรียกว่าชาววันจันทร์นะคะ ภายในจิตใจนี่เป็นคนที่ขี้สงสารนะคะ เป็นคนที่เรียกว่าห่วงใยนะคะนะห่วงใยคนรอบข้างนะคะ The Lover นะคะ มีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจา มีวาทศิลป์ที่ดีนะคะ The Lover หมายถึงโอกาสช่องทางลู่ทางสิ่งต่างๆกำลังจะมีเข้ามานะคะ หรือ The Lover เนี่ยทำงานเกี่ยวข้องกับงานพูด งาน PR งานประชาสัมพันธ์ค้าขายได้นะคะ บางคนทำงานเกี่ยวข้องกับพวกงาน Pre-Wedding นะคะนะงานแต่งงานนะคะ การจัดงานแต่งงานชุดเจ้าสาวอะไรพวกนี้ก็เรียกว่าได้ด้วยเช่นกันนะ และ The Lover นะคะนะยังบ่งบอกว่าในเดือนนี้นะคะ เรียกว่าคุณอาจจะมีทางเลือกหรือช่องทางนะคะ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ 5เหรียญนะคะ ชาววันจันทร์นะ อ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะ เหนื่อยกับงานเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับปัญหาเหนื่อยกายเหนื่อยใจท้อแท้ไปหมดนะคะ คุณเป็นคนที่เรียกว่า5เหรียญนะสิ่งที่คุณคาดหวังนะบางครั้งคุณอาจจะยังไม่ได้ลงมือทำนะ แต่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะสำเร็จหรอมันจะเป็นไปได้หรอคุณมีความสับสนลังเลกับความรู้สึกของตัวเองอยู่นั่นเองนะคะ ราชินีดาบนะคะ ต้องสู้นะ ต้องเข้มแข็งนะคะท้อไม่ได้ถอยไม่ได้นะคะ ราชินีดาบนะคะนะเรียกว่าบางครั้งนะคะ คุณอาจจะต้องแบบใจแข็งบ้างนะ แล้วก็กล้าที่จะคิดกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะลงมือทำนะคะ อย่ากลัวนะคะนะกับสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำหรือยังไม่ได้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ3ดาบนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ ปัญหาเก่าๆเรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆที่มันดูยืดเยื้อมันคลุมเครือมันเรื้อรังมันจะกลับมาเกิดขึ้นอีกนะคะ แล้ว3ดาบเนี่ยราชินีดาบนะคะ เรียกว่าอาจจะมีปัญหากับคนใกล้ชิดกับมิตรที่เราไว้ใจนะคะ เสียความรู้สึกกับคนใกล้ตัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่า3ดาบนะคะนะทำคุณคนไม่ค่อยจะขึ้นทำดีกับใครไม่ค่อยมีใครเห็นนะคะ แล้วตำแหน่ง3ดาบเนี่ยตกตำแหน่งบริวารลูกหลานนะคะ อาจจะแบบทำให้คุณรู้สึกว่า เครียดกดดันนะคะ ลูกหลานอาจจะมีคำพูดที่ทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจคุณนะคะ ที่ดูเหมือนกับว่าเฮ้ยพูดจาอะไรไม่รักษาน้ำใจคุณเลยนะคะ7ดาบนะคะ7ดาบบ่งบอกในเรื่องของการถูกโกง ถูกหักหลัง ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะนะถูกแทงข้างหลังนะคะ7ดาบ5เหรียญนะคะ บางคนนี้เรียกว่า บางคนนะคะ ใครที่มีหุ้นส่วนธุรกิจกิจการ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะ คุณอาจจะมีเรื่องของการขัดผลประโยชน์กันเกิดขึ้นนะคะ แล้ว7ดาบ5ดาบบางคนในเดือนนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของการถูกเพ่งเล็งจากผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานนะคะนะ เรียกว่าบางทีคุณรู้สึกเหนื่อยเบื่อนะคะ เครียดกดดันนั่นเองนะคะ แล้วพวกไพ่7ดาบต้องรู้หลบรู้หลีก ต้องรู้จักที่จะเอาตัวรอด ต้องรู้จักที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะบางคนนะคะ7ดาบนี้อาจจะมีในเรื่องของการวิ่งเต้นการเดินเรื่องเอกสารสิ่งต่างๆนะคะนะบางคนมีดวงของการโยกย้ายแบบกระทันหันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโยกย้ายงาน โยกย้ายที่อยู่ โยกย้ายที่อาศัยนั่นเองนะคะ บางคนมีดวงของการเดินทางนะคะ แบบเร่งๆรีบๆแข่งขันกับเวลานะคะ7ดาบ5เหรียญเห็นไหมเรียกว่าการงานนี้ต่างคนต่างหันหลังให้กันนะคะ7ถ้วยนะคะ ตกตำแหน่งปัญหาสิ่งแก้ไขชาววันจันทร์คุณเป็นคนที่บางครั้งเป็นคนที่ชอบฝันช่างฝันนะคะ ชอบมโนนะคะ ชอบคิดไปเรื่อยนั่นเองนะคะนะเรียกว่าบางครั้งนะคะ อะไรที่เราคิดแล้วไม่ลงมือทำความสำเร็จมันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ แล้วไพ่2เหรียญเนี่ยไพ่ก็บ่งบอกอยู่แล้วนะว่าสถานการณ์ในเดือนนี้คุณต้องประคับประคองไปก่อนนะคะนะเรียกว่าต้องพยุงมันไปก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ หรือว่ากิจการคนที่มีกิจการเป็นของตัวเองนะคะ เพราะว่า5เหรียญกับ7ดาบตำแหน่งที่ทำงานของคุณมันมีความเครียดมันมีความเหนื่อยมันมีความเบื่อฉันอยากเปลี่ยนฉันอยากออกฉันอยากย้ายบางคนตัดสินใจออกจากงานแบบกระทันหันนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของการถูกปลดนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะมีในเรื่องของการตกงานว่างงานกันเกิดขึ้นนะ9ดาบเครียดกดดันอึดอัดใจกันเลยทีเดียวนะคะ ในเดือนนี้นอนไม่ค่อยจะหลับนอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีนะคะ นอนหลับหลับตื่นตื่นนะคะนะนอนผวาด้วยนะคะการงานชาววันจันทร์ในเดือนนี้นะคะ เรียกว่าให้คุณเพิ่มความรอบคอบ เพิ่มความระมัดระวัง แล้วก็ต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์และคำพูดด้วยนะคะนะเรียกว่าอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะ ให้คิดก่อนพูดนะคะนะคิดก่อนการตัดสินใจนะคะ แล้วก็ไม่ต้องพูดทุกอย่างที่เราคิดนะคะ เพราะว่าคำพูดของชาววันจันทร์บางครั้งมันเหมือนดาบสองคมเหมือนกันนะคะนะเรียกว่าอาจจะส่งทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียให้กับตัวคุณ แล้วคุณเป็นคนที่เรียกว่าไว้ใจคนง่าย เชื่อใจคนง่ายนะคะ บางครั้งนะคะ คุณไว้ใจใครนี่คุณจะเล่า ทุกๆอย่างทุกๆเรื่องในชีวิตคุณให้เขาฟังหมดนะคะแต่ผลสุดท้ายนะคะคนเหล่านั้นก็จะนำเรื่องราวของคุณเนี่ยไปคุยกันแบบสนุกสนานนะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตฉันไว้วางใจใครไม่ได้เลยเหรอเชื่อใจใครไม่ได้เลยเหรอทำไมชีวิตฉันมีแต่คนจ้องแต่จะทำร้ายนะคะจนทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันรู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกินฉันไม่อยากจะมีชีวิตอยู่นะคะฉันอยากจะไปให้พ้นจากตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าชาววันจันทร์ในเดือนนี้นะคะประคับประคองไปก่อนนะคะรวมถึงในเรื่องของการค้าขายเนี่ยในเดือนนี้การแข่งขันมันค่อนข้างที่จะสูงนะคะแล้วชาววันจันทร์ใครที่คิดจะลงทุนทำธุรกิจทำอะไรนะอัศวินเหรียญเห็นไหม กำลังคิดวางแผนในเรื่องของการลงทุนอยากจะทำธุรกิจนะคะให้ใจเย็นๆก่อนนะคะนะอย่าเพิ่งลงมือทำอะไรนะคะนะเรียกว่าเห็นไหม7ดาบ5ดาบมันไม่เหมาะกับการลงทุนนะคะนะคุณอยากทำมาแต่บางครั้งคุณทำแล้วคุณทำไม่เต็มที่อ่ะคุณทำไม่เต็มร้อยอ่ะคุณมีความโลเลอยู่อ่ะนะชาววันจันทร์นะคะบางครั้งทำอะไรแบบ ไม่ค่อยกล้าทำสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นใครที่จะลงทุนนะคะทำอะไรก็เรียกว่าให้ใจเย็นๆนะคะอย่าพึ่งนะหมอฟ้ามองว่าให้คุณนะคะนะหันมาโฟกัสที่งานเก่าๆของคุณนะคะ เอางานเก่าๆของคุณเนี่ยขึ้นมาแก้ไขขึ้นมาปรับปรุงใหม่นะคะขึ้นมาเปลี่ยนแผนงานใหม่นะคะขึ้นมาสร้างโปรเจกต์ใหม่นะคะขึ้นมาสร้างไอเดียใหม่ๆดีกว่านะคะนะสร้างการตลาดใหม่นะคะโดยเฉพาะใครที่ค้าขายนะอาจจะต้องเปลี่ยนในเรื่องของการตลาดเปลี่ยนในเรื่องของมุมมองความคิดนะคะนะเราต้องใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดของลูกค้านะคะของคนที่เขาจะเข้ามาเป็นลูกค้าเราเนี่ยให้มากขึ้นนะคะไม่ใช่เอาแต่ใจเราแล้วนะคะนะเรียกว่าเราต้องดูการตลาดว่าเขาไปในทิศทางไหนแนวโน้มแบบไหนนะคะนะบางคนค้าขายอยู่กับบ้านค้าขายอยู่กับที่นะคะสมัยนี้ยุคนี้ต้องมีในเรื่องของออนไลน์งานขนส่งสิ่งต่างๆเข้ามาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นหมอฟ้ามองว่าให้คุณหันมาเอาใจใส่รายละเอียดในเรื่องของงานที่คุณทำอยู่ดีกว่านะแก้ไขใหม่ปรับปรุงใหม่สร้างโปรโมชั่นคอนเทนต์ดีๆขึ้นมาใหม่นะคะมันอาจจะแบบไปได้ไกลมากกว่าเดิมนะ ส่วนใครที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะในเดือนนี้ใครที่จะเปลี่ยนใครที่จะย้ายใครที่จะออกจากงานนะคะใจเย็นๆนะตั้งสติก่อนนะคะหมอฟ้าไม่แนะนำให้คุณออกจากงานนะให้คุณทนทำไปก่อนนะคะถ้าคุณยังหางานที่ใหม่ไม่ได้นะแต่ถ้าคุณหางานที่ใหม่ได้แล้วเนี่ยโอเคคุณสามารถที่จะไปได้แต่ถ้าถามว่าเฮ้ยหนูหางานได้ใหม่แล้วงานที่ใหม่ดีกว่าที่เก่าไหมถ้าตามหน้าไพ่หมอฟ้ามองว่ามันไม่ได้ต่างกันเลยนะคะไม่ว่าคุณจะทำงานที่ไหนนะคะเพราะคุณรู้สึกว่า6เหรียญเนี่ยคุณอยากได้งานที่มีรายได้เยอะนะคะเพื่อที่จะมาดูแลครอบครัวนะคะนะมาจุนเจือนะคะแต่บางครั้งอะคือการงานน่ะมันดีทุกที่นะหมอฟ้ามองว่าไม่ว่างานที่ไหนมันก็ดีทุกที่นะคะมีความมั่นคงทุกที่นะคะ เพราะฉะนั้นคือบางทีมันมีบ้างปัญหาเนาะปัญหากับเพื่อนร่วมงานกันการนินทาการให้ร้ายการใส่ร้ายนะคะการถูกขัดแข้งขัดขากันมันเป็นเรื่องปกติทั่วไปแต่เราต้องทำหน้าที่ของตัวเราให้ดีที่สุดเท่านั้นเองนะคะให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำนะคะนะถ้ามันทำถูกต้องมันดีแล้วนะคะทำต่อไปนะคะนะคนไม่เห็นผีเห็นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินชาววันจันทร์นะคะในเดือนนี้คุณจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อหรือธุรกรรมในเรื่องของการเงินแล้วบางคนนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของคดีความด้วยนะในเดือนนี้หมอฟ้าลืมพูดไปนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลกันเกิดขึ้นนะคะแล้วในเรื่องของการเงินถ้าคุณไปค้ำประกันอะไรให้กับใครไว้เนี่ยมันจะมีปัญหาตามมานะเพราะมันเป็นปัญหาเก่าๆเรื่องราวเก่าๆที่มันจะยืดเยื้อนะคะนะ เรียกว่ามาส่งผลในปัจจุบันให้กับคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของการค้ำประกันนะคะนะการไปค้ำประกันไปออกหน้าแทนคนอื่นเขานะคะนะไปแบบไปยอมรับนะคะนะหรือว่าไป เสนอหน้านะชาววันจันทร์นะชอบช่วยเหลือเขาไปทั่วนะคะนะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะชาววันจันทร์นะถามว่าคุณจะมีโชคเข้ามาไหมคุณมีโชคเข้ามาคุณมีเงินก้อนใหญ่เข้ามามีโชคลาภลอยเข้ามาแต่บางคนเนี่ยอัศวินเหรียญเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับรีไฟแนนซ์ด้วยนะการไฟแนนซ์รถนะคะรีไฟแนนซ์รถอะไรพวกนี้นะคะใครที่อยากจะได้รถยวดยานพาหนะนะคะให้ใจเย็นนะเดือนนี้ไม่เหมาะสมที่คุณจะเอารถนะคะเพราะดูเหมือนการเงินคุณค่อนข้างจะตึงมือนะเห็นไหม5เหรียญ7เหรียญ2เหรียญ3ดาบเนี่ยการเงินตึงมือนะคะอัศวินเหรียญกับ6เหรียญเนี่ยเก็บเงินไม่อยู่นะไพ่2ใบนี้นะคะได้มาจ่ายไปนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวาคุณเป็นคนที่บางครั้งใช้เงินเกินตัวเห็นไหม7ถ้วยอ่ะอยากมีอยากได้ไปหมดทุกอย่างนะคะนะมันจำเป็นไปหมดนะคะนะโดยเฉพาะช้อปปิ้งในโลกออนไลน์นะ แล้วก็ถ้าเป็นคุณผู้ชายเนี่ยการเงินในเดือนนี้ของคุณนะคะอาจจะหมดไปกับ เพื่อนฝูงนะคะผู้หญิงนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่มีในเรื่องของการจัดการการวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีการเงินคุณตึงแน่นอนในเดือนนี้นะคะหมอฟ้ามองดูแล้วตามหน้าไพ่นะการเงินค่อนข้างจะตึงหนี้สินอีลุงตุงนางนะคะมันไม่ใช่แค่หนี้ใหม่นะมันเป็นหนี้เก่าๆที่ผ่านมาด้วยไงหนี้ที่สะสมสะสมมาเรื่อยๆนะคะมันก็เลยทำให้ในเดือนนี้มันค่อนข้างจะตึงหนี้สินรุมเร้านะคะบางคนถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินไม่ว่าจะเป็นจากในระบบหรือว่านอกระบบนะคะเรียกว่าทุกอย่างเลยนะชาววันจันทร์นะคะเพราะฉะนั้นนะคะจัดการวางแผนทำบัญชีรายรับรายจ่ายสิ่งต่างๆนะคะจัดระบบระเบียบให้กับตัวเองใหม่รัดเข็มขัดนะคะให้กับในเรื่องของการเงินใหม่นะคะนะ <coughs> ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะไม่รอดนะ ถามว่ามีคนเข้ามาช่วยเหลือไหมนะคะถ้าการเงินตึง6เหรียญเนี่ยจะมีคนเข้ามาช่วยอยู่เหมือนกันแต่เขาก็ช่วยไม่ได้เต็มที่ไม่ได้เต็มร้อยอะนะคะนะช่วยบ้างได้นิดหน่อยเท่านั้นเองสุดท้ายมันก็อยู่ที่ตัวเราแล้วตัวเราเองอย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะคะชาววันจันทร์นะคุณให้ใครหยิบยืมเงินไปคุณไม่ได้คืนนะคะนะเรียกว่าได้คืนก็ค่อนข้างที่จะแบบยากเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นไม่แนะนำว่าให้ใครหยิบยืมเงินนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะความรักนะคะตำแหน่งคู่ครองคนรักราชินีดาบนะคะราชินีดาบนี่คนรักของคุณดูเหมือนเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเยอะไม่ค่อยพูดมากนะคะบางครั้งเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูนิ่งๆด้วยนะ รวมถึงคุณกับคนรักของคุณเนี่ยหมอฟ้ามองว่าน่าจะมีปัญหาในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้านะคะนะปัญหานี้มันน่าจะเกิดขึ้นมานานแล้วล่ะมันน่าจะเกิดขึ้นมาในหลายๆเดือนแล้วแต่มันยังยืดเยื้อมันยังคลุมเครือมันยังค้างคามันยังคาราคาซังแล้วพอมาถึงปัจจุบันเนี่ยพอคุณมีปัญหากันนะคะเรื่องราวเล็กๆนิดๆน้อยๆนะคะคุณก็จะขุดคุยเรื่องราวเก่าๆเนี่ยขึ้นมานะคะทำให้มันไม่จบไม่สิ้นนะแล้วชาววันจันทร์ถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยคุณเป็นคนที่เรียกว่าบางครั้งค่อนข้างจะโลเลสับสนด้วยนะ ค่อนข้างจะโลเลสับสนอ่อนไหวง่ายในเรื่องของความรักเป็นคนที่เรียกว่ารักง่ายรักง่ายหน่ายเร็วนะชาววันจันทร์นะแต่ถ้าเป็นคนที่มีคู่เนี่ยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะโหยหาความรักคุณอยากได้คนที่ดูแลคุณอยากได้คนที่พร้อมที่จะ take care คุณคุณอยากได้คนเก่งเข้ามาในชีวิตของคุณคนที่พร้อมที่จะปกป้องคุณแต่พอคุณได้ผู้เรียกว่าได้คนสักคนหนึ่งที่เขาพร้อมที่จะดูแลปกป้องคุณแล้วเนี่ย คนคนนั้นน่ะเขาอาจจะแบบเด่นในเรื่องของการหาเงินเด่นในเรื่องของการทำงานแต่เขาอาจจะไม่เด่นในเรื่องของการเอาใจใส่ดูแลความรู้สึกของคุณมันก็เลยทำให้คุณอาจจะไขว้เขวไปบ้างนะคะซึ่งคุณอาจจะหันไปคุยกับแฟนเก่าคนรักเก่าหรืออาจจะมีใครเข้ามาในชีวิตคุณจนสร้างความสับสนให้กับตัวคุณเองนะคะหมอฟ้าถึงได้บอกว่าชาววันจันทร์คุณเป็นคนที่รักง่ายหน่ายเร็วนะคะบางครั้ง ถึงว่าจะมีคู่หรือว่ายังไม่มีคู่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ชาววันจันทร์ในเดือนนี้นะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะใครที่มีปัญหากันรักๆเลิกๆทะเลาะกันคุณยังตัดกันไม่ขาดนะคะด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยหลายๆอย่างนั่นเองนะคะมันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไม่ขาดมันก็จะยังคลุมเครือค้างคาคาราคาซังนะคะแล้วถ้าคุณไปแอบคุยกับใครอยู่นะคะหมอฟ้าอยากจะบอกว่ามันเป็นแค่แบบความรักที่ฉาบฉวยนะมันเป็นรักที่ไม่จริงไม่จังนะคะให้คุณกลับมาโฟกัสที่ครอบครัวของคุณจะดีกว่านะคะมีอะไรไม่เข้าใจกันให้คุณเปิดใจคุยกันเพราะหมอฟ้ามองว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดูเหมือนคุณจะเปิดใจคุยกันมากขึ้นนะเปิดใจคุยกันในเรื่องของสภาวะความรู้สึกและอารมณ์มากขึ้นนะคะเพราะว่าตัวคุณเองบางครั้งคุณก็รู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกินท้อแท้เหลือเกินกับความรักที่เกิดที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะความรักที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับการเอาใจใส่ดูแลจากเขานะคะ ซึ่งตัวเขาเองเขาก็จะมองว่าเฮ้ยเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดน่ะเขาก็โฟกัสไปในเรื่องของงานไม่ใช่หรอเขาก็ตั้งใจทำงานไม่ใช่หรอเพื่อที่จะดูแลคุณและครอบครัวนะคะแต่สิ่งที่คุณต้องการนะคุณไม่ได้ต้องการแค่ใครสักคนหนึ่งมาดูแลครอบครัวหรือดูแลตัวคุณไงคุณต้องการความรักคุณโหยหาความรักนะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณอยากได้คนที่เติมเต็มแล้วคุณก็รู้สึกว่าอยากให้เขาเติมเต็มตรงนี้ให้กับคุณนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้มันก็เลยอาจจะมีในเรื่องของการเปิดใจคุยกันนะคะมากขึ้นนั่นเองนะคะ ถามว่าเลิกไหมไม่เลิกนะชาววันจันทร์นะคะ ส่วนคนโสดนะคะคนโสดในเดือนนี้นะชาววันจันทร์นะคะหมอฟ้ามองว่าคุณจะมีคนเข้ามาให้ คุณจะมีคนเข้ามาคุยจะมีคนเข้ามาให้ความหวังนะคะนะอาจจะถึง2คนเลยนะเข้ามาส่งผลในชีวิตของคุณนะคะอีก1คนนะคะนะดูเหมือนเขาจะจริงจังจริงใจกับคุณนะ แต่เขาอาจจะแบบไม่หวือหวาไม่หวานแหววอ่ะอาจจะไม่ถูกใจคุณแต่อีก1คนเขาจะมีความเจ้าชู้มีความเจ้าเล่ห์นะคะ คนนี้หมอฟ้ามองว่าน่าจะถูกใจคุณนะคะแต่ตัวคุณเองนั่นแหละบางครั้งคุณรู้สึกว่าอยากจะให้2คนนี้มาอยู่ในร่างเดียวกันไงอีกคนนึงขยันทำแต่งานอีกคนนึงนะคะนะเรียกว่ามีเสน่ห์เจ้าชู้แพรวพราวคุณรู้สึกว่า คนเจ้าชู้เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะ คุณใจชาววันจันทร์นะหมอฟ้ามองว่าคุณชอบคนที่เจ้าชู้นะคุณชอบคนที่เรียกว่า entertain เก่งคุณชอบคนที่เอาใจใส่ดูแล take care ความรู้สึกของคุณเก่งนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีตัวเลือกถึง2 choice เข้ามาอารมณ์ประมาณของชาววันจันทร์ในเดือนนี้รักพี่เสียดายน้องนะคะไม่รู้จะเลือกใครดีนะคะอยากเก็บเธอเอาไว้ทั้งสองคนเลยทีเดียวนะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ชาววันจันทร์หมอฟ้ามองว่าลึกๆแล้วตัวคุณเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้นะเจ้าชู้เงียบนะคะ เพราะฉะนั้นเรียกว่าถ้าเป็นคนโสดมาดูซินะ จะเจอคนจริงจังไหมเห็นไหมถ้าเป็นคนโสดเห็นไหมก็ยังเป็นไพ่ The Lover คุณก็ยังไม่เจอคนที่จริงจังอ่ะคุณก็ยังอยู่ในช่วงของการที่แบบรักพี่เสียดายน้องนะไม่รู้จะเลือกใครดีเห็นไหมคุณมีตัวเลือกเข้ามานะคะนะถึง2 choice นะถ้าเป็นผู้ชายนะคะนะเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงเห็นไหมคุณมีตัวเลือกถึง2 choice อ่ะ อีกมือหนึ่งคุณยื่นให้กับผู้ชายคนนี้แต่สายตาของคุณมองไปด้านบนนะคะ คุณอยากมีทั้งสองคนนะคุณไม่ได้อยากเลือกคนใดคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นคุณอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าถ้าเป็นคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณมีคนคบคุณมีคนคุยแต่สถานะคุณไม่ชัดเจนแล้วคุณก็ไม่ตัดสินใจว่าคุณจะเลือกใครด้วยเพราะคุณอยากเก็บเอาไว้ทั้งสองคนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะส่วนคนที่มีคู่แล้วเห็นไหม คุณจะหันหน้ามาปรับความเข้าใจกันคุณจะเป็นเดือนที่คุณจะพูดคุยนะคะคุณจะพูดคุยกันมากขึ้นคุณจะเปิดใจคุยกันมากขึ้นแล้วคุณก็จะรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันของซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะนะเพราะฉะนั้นนะคะคนที่มีคู่นะคุณมีโอกาสที่จะเรียกว่ากลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันหรือให้อภัยกันยังไม่มีดวงของการเลิกรากันเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะ เพราะฉะนั้นนะคะก็เรียกว่า จะบอกว่ายังไงดีล่ะรักไม่เลิกนะหรือบางครั้งไอ้ที่อยู่ไม่รักไอ้ที่รักไม่ได้อยู่นะชาววันจันทร์นะคะใช้นิยามนี้ได้เลยนะถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนที่รักไม่ได้อยู่คนที่อยู่ไม่ได้รักนะคะ เรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพนะคะชาววันจันทร์นะคะในเดือนนี้นะระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุการลื่นการหกล้มฟกช้ำดำเขียวข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงนะคะเดินสะดุดขาตัวเองเดินสะดุดก้อนหินอะไรพวกนี้นะแล้วใครที่ขับรถเองนะคะก็อาจจะมีเรื่องของรถเฉี่ยวอยู่บ้างรถเฉี่ยวรถชนนะคะอะไรพวกนี้นะคะมันจะสร้างความหงุดหงิดใจให้กับคุณนะคะรวมถึงชาววันจันทร์นะคะดูเหมือนคุณจะมีปัญหาในเรื่องของระบบปอดทางเดินหายใจด้วยนะบางคนเป็นโรคหัวใจนะคะเจ็บแป๊บๆนะคะ ตกใจง่ายนะคะใจมันชอบหายอะไรพวกนี้เขาเรียกว่ามีการสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจได้นะคะแล้วบางครั้งนะคะชาววันจันทร์เกิดจากสภาวะความเครียดนะคนเราพอเครียดนะคะจิตตกนะคะนะสุขภาพร่างกายมันก็จะย่ำแย่ไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นชาววันจันทร์นะคะเรียกว่าอะไรที่แบบ ถ้าห้ามไม่ให้คิดคงไม่ได้เนาะเพราะว่าคนเรามันต้องคิดนะมันมีความกังวลอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคิดนะคะคิดแล้วก็แบบต้องรู้จักที่จะปล่อยวางบ้างนะคะเราคิดทุกเรื่องได้แต่เราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์สิ่งต่างๆได้ในทุกเรื่องทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะนะเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเครียดนะคะนะสุขภาพจิตตกสุขภาพร่างกายย่ำแย่เกิดจากความคิดเกิดจากพฤติกรรมของคุณทั้งนั้นเลยนะคะบางคนนี่ในเดือนนี้ร่างกายฉันไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะคะไม่มีแรงจะเดินเลยรู้สึกอ่อนล้าอ่อนเพลียแขนขานะคะหมดเรี่ยวหมดแรงบางคนเป็นโรคเขาเรียกว่าอะไรโรคกระดูกนะคะนะเป็นโรคเกาต์นะคะนะโรคแขนขาอ่อนแรงนะคะเพราะฉะนั้นหันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพร่างกายตัวเองให้มากขึ้นด้วยนะคะ ชาววันจันทร์ถ้าถามว่ามีกรรมในเรื่องของอะไรเนี่ยทำไมชีวิตฉันถึงตกต่ำนะคะนะถึงย่ำแย่ดูเหมือนคุณจะมีกรรมนะคะนะกรรมที่คุณอาจจะเคยทำกับคนที่แบบ คนที่เขาไว้ใจคุณทำให้เขาเสียความรู้สึกหรือกรรมที่เป็นในเรื่องของการ เรียกว่าหักกระดูกกบกระดูกเขียดนะคะ หัก กระดูกไก่อะไรพวกเนี้ยนะ เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับพวกกระดูกเข่าข้อนะคะเป็นไหมชาววันจันทร์นะชาววันจันทร์จะมีปัญหาในเรื่องของพวกกระดูกเข่าข้อนะคะเพราะฉะนั้นกรรมของคุณเกิดจากการที่แบบคุณอาจจะไปทำร้ายสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะคะโดยที่บางทีคุณไม่รู้ตัวนั่นเองนะคะใส่บาตรทำบุญนะคะกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายสัมมาอาชีพทั้งหลายนะคะให้มันทำบ่อยๆทำเรื่อยๆนะคะนะของพวกนี้ไม่ใช่ทำวันสองวันแล้วหยุดนะคะทำบ่อยๆทำเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะการให้ทานนะคะนะบางครั้งไม่ต้องให้ทานเป็นเงินก็ได้นะให้คำปรึกษานะคะนะพูดคุยให้คำแนะนำสิ่งต่างๆที่ดีกับคนอื่นอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการให้ทานเหมือนกันนะคะ ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะโชคลาภมีนะคะเรียกว่าพอได้ค่าขนมอยู่แต่อาจจะเป็นในเรื่องของทุกขลาภนะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลข6มีเลข6มีเลข1มีเลข2นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะแล้วชาววันจันทร์นะคะหมอฟ้าลืมบอกไปนะคะในเดือนนี้นะคะเรียกว่าคุณอาจจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยนะคะของใครบางคนหรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยนะคะล้มหมอนนอนเสื่อเกิดขึ้นนะคะ ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของชาววันจันทร์นะคะประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 นะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ